สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม ในช่องตามบีมมานะครับผม สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมเก่าหรือผู้ชมใหม่นะครับผม หากชมคลิปแล้วถูกใจนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องตามบีมมาด้วยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ก็สามารถเข้าไปหารับชมคลิปอื่นๆในช่องตามบีมมาได้อีกเยอะแยะมากมายหลากหลายคลิปเลยนะครับผม มีคลิปเยอะแยะมากมายหลายแนวมากนะครับผม วันนี้นะครับผม ดูนะครับ อากาศนะครับ ร้อนมากๆนะครับผม วันนี้ แดดเปรี้ยงๆเลยนะครับผม ก้อนเมฆแบบน้อยมาก ทำไปด้วยไหมวันนี้ ลวกกะทิผักกูด ลวกกะทิผักกูดนะครับผม
นั่นแหละผักกูด
นี่ ต้องทำอะไรนี่ ล้าง อ๋อ มีของครบหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม ของที่ใช้ในวันนี้นะครับผม หอมแดงกระเทียมทุบนะครับผม แล้วก็ผักกูดนะครับผม แล้วก็กะปินะครับผม แล้วก็น้ำกะทินะครับผม แล้วก็เกลือนะครับ ง่ายๆนะครับ เป็นลวกกะทินะครับผม ตั้งน้ำกะทิเลยครับผม ลวกในกระทะเลยนะวันนี้ ลวกกะทิในกระทะเลยครับผม วันนี้มาชมกันครับ แล้วก็ใส่เกลือครับผม แล้วก็ตามด้วยกะปิครับผม ใส่ไปแค่นี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับผม เราก็ทำการคนนิดหน่อยนะครับผม ให้กะปิมันละลายนะครับ แล้วก็ใส่หอมแดงกับกระเทียมครับผม เคี่ยวสักนิด ใส่หอมแดงกระเทียมเสร็จแล้วนะครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับผม ตามด้วยผักกูดเลยนะครับผม อาจจะดูมันเยอะนะครับผม แต่เดี๋ยวพอมันเหี่ยวนะครับ มันก็เหลือนิดเดียวนะครับผม เหลือแค่ประมาณ 1 ถ้วยนะครับผม 1 ถ้วยใหญ่ๆนะครับผม หมดแล้วครับผม ผักกูดของเราวันนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวอาจจะต้องคนนิดหน่อยนะครับ ต้องเติมน้ำไหมแม่นี่
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เดี๋ยวก็ไม่ออก
ไม่ต้องเติมน้ำนะครับผม หวังพึ่งน้ำจากผักเอานะครับผม อันนี้นะครับ ใครที่กินผงปรุงรสหรือว่ากินอะไรนะครับผมก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะครับผม ผงปรุงรสนะครับ รสดีนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ น้ำมันเริ่มออกมานิดๆหน่อยๆแล้วนะครับผม
ลวกให้สุก
ลวกให้ผักสุกนะครับผม นี่นะครับผม ตอนแรกผมก็งงๆอยู่นะครับผมว่าน้ำมันจะออกมาประมาณไหนนะครับผม สรุปแล้วออกมาเยอะมากนะครับผม น้ำจากผักนะครับ อันนี้ไม่ได้เติมน้ำเปล่าลงไปเลยนะครับผม มีน้ำกะทิแล้วก็น้ำจากผักล้วนๆนะครับ เอามาคนนะคิด นี่แป๊บนิดเดียวนะครับผม เหลือ นิดเดียวจริงๆนะครับผม เสร็จแล้วครับผมลวกกะทินะครับ ไอ้ผักกูดครับผม สวัสดีครับผม ทำเสร็จแล้วก็ มา กินข้าวกันว่าครับผม มาชิมกันว่านะครับทำเสร็จแล้วก็ นี่ครับผม ก็เรียกว่า ลวกเทนะครับ ลวกเทผักกูดครับผม ลวกกะทิผักกูดนะครับผม นี่ครับผม ไม่ได้ใส่อะไรเยอะมากนะครับผมใส่น้ำกะทิใส่กะปิใส่เกลือนะครับผมแล้วก็ หอมแดงกระเทียมนะครับผมพวกผงปรุงรสอะไรพวกนี้ไม่ได้ใส่เลยนะครับผม ที่จริงนะครับสำหรับคนที่กินนะครับก็ใส่ได้นะครับแต่วันนี้เราไม่ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ใส่นะครับผม คลิปช่องตามบีมมานะครับ แต่ถ้าเป็นแกงพวกต้มพวกอะไรแบบนี้นะครับก็จะใส่แบบ เป็นซุปก้อนนะครับผมใส่คะนอใส่ซุปก้อนประมาณนั้นนะครับผม แต่ผงปรุงรสอะไรแบบนี้แบบ ไม่ค่อยได้ใส่หรอกครับ ปรุงแบบ ธรรมดาเลยนะครับผมเครื่องปรุงที่มีนะครับ ผมชอบมากนะครับผมน้ำต้มกะทิผักกูดนะครับ ไม่ใช่แค่ต้มกะทิผักกูดนะครับน้ำต้มกะทิผักนี่มัน สุดยอดนะครับผม มันได้ความมันจาก กะทิที่เราคั้นเองนะครับผม บางท่านอาจจะรู้แล้วนะครับผมวิธีคั้นกะทิอะไรแบบนี้นะครับผมสำหรับบางท่านที่ไม่รู้นะครับผมก็ลอง ย้อนไปดูคลิปเก่าๆในช่องตามบีมมานะครับผมจะมีคลิปเกี่ยวกับ แกงกะทิอะไรแบบนี้นะครับจะมีวิธีการคั้นกะทิอะไรอยู่นะครับผม คลิปหลังๆนี้ผมไม่ได้ถ่ายด้วยนะครับผมวิธีการคั้นกะทินะครับผมเพราะว่าทำไปหลายคลิปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ คลิปช่องตามบีมมานะครับตั้งแต่ทำมาทุก EP นะครับผม เท่าที่ผมจำได้นะครับ ไม่เคยซื้อกะทิกระป๋องเลยนะครับผม ไม่ใช่ว่าของเขาไม่อร่อยนะครับของเขาก็ดีของเขาก็อร่อยอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเรามีมะพร้าวอยู่แล้วนะครับผมมีสวนมะพร้าวอะไรอยู่แล้วนะครับผมก็เลย ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับผม <laughs> อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่ต้อง เสียเงินซื้อนะครับ ลองชิมผักกันบ้างครับผม อร่อยครับผมผักกูดนะครับ ถึงกะทิอะไรพอดีนะครับผมถึงกะทิถึงกะปินะครับ มีความหอมอยู่นะครับ สำหรับผักกูดนะครับผมมันมีรสชาติในตัวของมันอยู่แล้วนะครับผม เป็นหนึ่งในผักบ้านๆนะครับผัก เป็นหนึ่งในผักบ้านๆหาง่ายที่ผมชอบมากนะครับผักกูดนะครับผมชอบรสชาติมันมากครับผม เอาไปใส่ในมาม่าใส่อะไรก็อร่อยนะครับผมใส่ในบะหมี่กึ่งนะครับผม เมื่อก่อนผมก็ไม่ได้กินเหมือนกันนะครับผักกูดนะครับไม่กินเลยนะครับผม แต่พอลองได้เปิดใจกินดูนะครับผมลองเปิดใจกินลองเปิดใจชิมนะครับผมก็ปรากฏว่า อร่อยกว่าที่คิดนะครับผมกลายเป็นชอบไปเลยนะครับผม อาหารนะครับผมต้องลองเปิดใจกินนะครับผมบางอย่างนะครับที่เราไม่เคยกินนะครับ เป็นผักที่หาได้ง่ายๆนะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าแถวๆภาคอื่นหาง่ายไหมนะครับผม แต่แถวๆภาคใต้นะครับ หาง่ายมากนะครับผม พี่น้องชาวภาคอื่นนะครับ ที่ชมคลิปอยู่ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับผม ผมอยากอ่านคอมเมนต์มากๆ โอ้ยมันติดกันนะครับ เป็นคำใหญ่ๆนะครับ กินเป็นคำเล็กๆนะครับ คำใหญ่ๆเปลืองครับผม เขาเป็นผักบ้านๆนะครับ กูดนะครับ เป็นผักบ้านๆที่แบบ รสชาติมีเอกลักษณ์มากนะครับผม รสชาติของเขาอร่อยมาก ได้กินแล้วจะติดใจนะครับผม พอเริ่มเปิดใจกินนะครับ ผมก็หยุดกินลำบากแล้วครับทีนี้ ผมก็อิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องตามบีมมาด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามให้ช่องตามบีมมาด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม